กูจะแล้วกูจะแล้วมันกำลังขับไปร้านเบียร์กำลังขับไปร้านเบียร์
เบียร์ปัดอยู่ร้านเบียร์
ทำยิงแต่ยาวแตกหนึ่งยาวแตกหนึ่ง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 กำลังขึ้นสองเคส
เขาเขาเขาร้านเบียร์เขาร้านเบียร์
แตกสอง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 แล้วมาดิมาดิมาดิบ้านบ้านเอ็มเคบ้านเอ็มเคบ้านเอ็มเคมาดิแตกสองแล้วมันลากสองเคสมันลากสองเคสมาเอาเคสนี้บ้านหัวใจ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 อูวัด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 แล้วอูวัดอูวัดมามามา
เฮ้ยรถมันแตกสองไปไม่ได้แล้ว
แตกสาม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 มาดิมาดิอูวัดอูวัดอูวัดเฮ้ยอย่าชนกูดิ
เคสเคสโก
เอาละเดี๋ยวละ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอามาดิเอามาดิ
นั่นแหละนั่นแหละ
กูตกไอ้เหี้ยเพื่อนมันมายิงตกไปขอเพื่อนดิดิวดิวขอเพื่อนดิวขอเพื่อนกบมันขอเพื่อนต่อขอเพื่อนต่
อกบสองใต้ร้านเบียร์กบสองใต้ร้านเบียร์ไฮเวย์ใต้ร้านเบียร์ตกหนึ่งตกหนึ่งตกหนึ่งไม่ตกว่ะไม่ตกไม่ตกหน้าร้านเบียร์หน้าร้านเบียร์หน้าร้านเบียร์เลยอยู่หลังอู่หลังอู่หลังอู่
พี่เกตพี่เกต
กูต่อกูต่อ
หลังอู่อุ้มสอง
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
ลงหนึ่งกูลงไปกูลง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 
ลงยิงมันลงยิงมัน
เดียวเพื่อนนี่พี่เดียว
แท็กใครวะมึงใจเย็นหน่อยดิเพื่อน
ลงมา
ไปยิงมันดิมันมีคนชนกูเนี่ย
กูชุบ
มันขึ้นตึกผม
มันไปไหนแล้วไปไหนแล้วมัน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 ไปไหนแล้ว
ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา
เพื่อนมันก็อยู่นี่นะเพื่อนมันก็อยู่
ไล่มันดิไล่มันไล่มันไล่เออไล่มันเลย
รอเพื่อนรอพี่โจ๊กรอพี่โจ๊กรอพี่โจ๊กรอ
เอาอีกเอาอีกเอาไอ้เช่นี่เอาไอ้เช่นี่
เหลืออีกเคสนึงเหลืออีกเคสนึง
ทำอยู่ทำอยู่
เคสนั้นไม่ก่อนก็ได้พี่
ทำเบียร์
กดกูนะหลังอูหลังอูเพื่อนมันกดกูนะหลังอูเพื่อนมันกดกูนะ
เพื่อนมันกี่ตัวเพื่อนมันกี่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันกี่ตัว
หลังเบียร์มันกดกูนะมันกดกูนะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยว
มันมันมาสาม
ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวผมเจอแล้วหลังอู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 เพื่อนเราจะมีไฟย่อยหลังอูหลังอูหลังอู
ได้ปะยิงได้ปะ
เดี๋ยวพวกมันนะ
เพื่อนเราเยอะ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 ยิงไว้เพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะ
ใครอะแท็กมัน
ขึ้นรถไอเดียวเดียวขึ้นรถ
อย่าชนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตกตกตก
สองสองทีที่สอง
ตกพี่บอลตกพี่บอลตก
เล่นได้เล่นได้
ตรงไหนตรงไหนต้องไปเติมตรงไหน
หลังอูหลังอูวัดหลังอูวัดมันตายแล้วมันตายได้ศพมันได้ศพมันได้ศพมัน
ชนะชนะชนะอยู่อีกทีนึงปิ้งไก่แล้วปะปิ้งไก่แล้วปะปิ้งไก่แล้วปะ
เฮ้ยมันมันจะเล่นนะหลังร้านเบียร์มันเอาศพเพื่อนมันอุ้มศพเพื่อนนะอุ้มศพเพื่อน
มันชุบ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 มันจะชุบมันจะชุบมันชุบหลังร้านเบียร์หลังร้านเบียร์
มันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบ
หลังร้านเบียร์มีไฟย่อยนะหลังร้านเบียร์มีไฟนะ
ตรงหัวเนี่ยหัวเนี่ยเขาหัวเนี่ย
เฮ้ยมันมันจะมานะเฮ้ยมันจะมาเยอะนะมันจะมาเยอะนะเราจะหลุดเยอะนะ
ไม่เป็นไรพี่มันอยู่
กดให้กดให้กดให้
มาดิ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 เราต้องมา
เขาหัวเขาหัวเขาหัว
เราต้องมาโดนกดอยู่โดนกดอยู่โดนกดอยู่
มันเยอะนะมันเยอะนะ
เติมนะมันมาเติมเยอะมาก
มันมาเติมเยอะนะเราต้องมาเราต้องมา
มันมีเวลาอีก
มาดิมาดิมาไว้มาไฟดิมาไฟดิมาไฟดิ
มาเรียกมาเรียกมาไฟมาเรียกมาไฟไม่หนี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
มาไฟดิมาไฟดิมาไฟดิดิวเล่นไว้ดิว
มาโกฮอมาฮอมาฮอมา
กูโดนยิงกูโดนยิงปืนปืนยิงยิงเบรกให้หน่อยปืนยิงเบรกให้หน่อยปืนปืนยิงเบรกให้หน่อยมาหมดมาหมดมาหมดเร็วหลังหลังอูวัดหลังอูวัด
ได้ได้เราได้
คุยอะไรสัตว์เฮีย มึงไหวไหมคุย
โหลดข้างข่าวมัน
มึงไหวไหมสัตว์เฮีย
มึงฟังกูมามาหมด
มันขับคุกไปสองมาเลยเราเราสู้ได้มาเลยมันขับคุกแล้วมันมันขับคุกแล้วมาเลยมาเลยหลังอูวัดหลังอูวัดมันจะหมดแล้ว
มึงฟังกูไหว
แพ้กันไว้เพื่อนแพ้กันไว้แพ้ไว้ปิดปิดชุบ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 
พี่ตามสบาย
บอลตาย
ไหนไอ้เหี้ยร้องมันออกมาไอ้สัตว์ร้องออกมาไอ้เหี้ยไหนมึงร้องสิมึงร้องมึงร้องมันออกมา
ดึงศพไปสี่แยกเพื่อน
ดึงศพเพื่อนหน่อยเพื่อนดีเมต
ดึงศพไปสี่แยกดิ
เออสวย เอาศพไปกลางสี่แยกเพื่อนเอาศพไปกลางสี่
ยิงหน่อยชุบพี่บอลแล้วยิงหน่อยยิงหน่อยข้างรถแท็ก
ศพเหี้ยนี่ไปดิกากศพไว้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 เดี๋ยวกลัวไม่ได้เดี๋ยวกลัวไม่ได้มึงเป็นควยอะไรเหี้ยฮะมึงเอาไปตัดเอาไปเอาไปเหี้ยเอาไปเออ
ไอ้มึงไหวหรือเปล่าเฮ้ยมึงมึงมีแต่คำพูดหรือเปล่าวะฮะ
แม่งหายตัวตีกูไอ้สัตว์
หรือเปล่าฮะน้อง
กูโดนอะไรอ่ะ พูดจากอะไรเหี้ยควยโกโจโกตารู้หรือเปล่าวะ แม่งโอบิโตะไอ้เหี้ยแม่งทะลุมิติสัตว์ อุ้ยโอ้กูตายสามรอบแล้ว
เจนเจนเจนนะเจนนะ
กูตายสามรอบแล้วควย พอพอพอแบบนี้พอเลย แบบนี้พอเลย
ไอ้ก้าเรายิงพี่หน่อย
ชุบแล้วใช่ป่ะเอ็ม
แล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เพื่อนเปลี่ยนมีด
ไปดึงศพนี้
พอเลยแบบนี้พอเลยแบบนี้พอเลย
ตายแล้วชุบยังชุบยัง
แพทแพทแพทเปลี่ยนไม้
ต้องเอาร่างนี้ออกมานะ
ดึงศพดิชุบยังชุบยัง
ชุบแล้วผมชุบแล้วศพนี้ผมชุบแล้วผู้หญิงอ่ะชุบแล้วผู้หญิงหัวชมพูชุบแล้ว สวยเบรกสวยจัด
ยัดมาดิยัดมาดิ
เอามีดยัดมันนี้ มันจะหมดแล้วไม่ไหว
เอามีดยัดมีดยัดเอามีดยัดน้องเอามีดยัดพอมีดยัดพอ
ยกยกยก
ลำรอตายไปสี่โง่
มาเยอะจังเลยหน่อยมามา
สวยให้พี่บอลซ้ำเลย
ปากดีควยอะไรเหี้ยแก่สัตว์
มึงก็มาดิสัตว์ ไหนไหนมึงทำอะไรได้
มึงเหี้ยอะไรกับน้องกูวะให้โง่ มึงเอ๋อหรือเปล่าเนี่ยมึงไหวหรือเปล่าวะมึงไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วมันจะหมดแล้วเพื่อนมันหมดแล้วเพื่อนมันหมดแล้ว
อุ้มสวดแม่งเลยหลบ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  ดูดู
เฮ้ยดึงศพเพื่อนสิ
มันชุบนะมันชุบนะเฉินตื่นนะ ชุบเพื่อนนี่นะแม่ชุบเพื่อน มึงทำอะไรมึงยืนทำเชี่ยอะไรมึงยืนทำควยอะไรสัตว์มึงยืนทำควยอะไร
ไอ้ควายนั้น
เชี่ยเออมึงยืนทำควยอะไรสัตว์
เอาหัวเทียนมาตรงกลางเนี่ยยันหน่อยยันหน่อยยันหน่อยสวย
มีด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 
เป็นไหวแล้วไหว
ไฟอยู่ตรงไหนอ่ะ
ได้เหี้ยอะไร
ไล่ไล่แท็กแท็กไปเจอหน่อย เหี้ยอะไร
รอรอรอกลัวมาเองกลัวมาเอง
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ไอ้บอลกูเป็นตากล้องไอ้ชักมันแทงกูเนี่ย
เล่นปืนขอร้องเล่นปืน
ควยอะไรเชี่ยชักควยอะไร
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโดนยิงตาย
มันมันออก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  เราเราได้ไม่เยอะนะเราได้ไม่เยอะนะ มันมันได้เข้าคุกเยอะมันได้เข้าคุกเยอะอยู่อะว่า
เราได้เราได้
ไอพี่โพสไปแล้วมันไม่มีคนตอบแถวได้ป่ะรถอ่ะ
ได้ดิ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 
เราได้
เฮ้ยของของซ่อมดิพี่เก๊กของซ่อมไปดิ ของซ่อมไปดิ
เอามันทบต้นทบดอกสมัยมันมาเรียกเงินตอนนั้นทำได้แค่แขกกำหนดห้าสิบห้า
เลข
ของน้ำอยู่พาของน้ำเพิ่งรอดมา
เราได้มาสี่ห้าศพสี่ห้าศพได้อยู่
มาได้แล้ว
มามาอุ้มศพข้างหลังหน่อย
เจ้าหอจะทิ้งเนี่ยเนี่ย
รถไหนบอส
บ่อยเลย
ห่อได้นะห่อได้นะแลกแม่งอะ
ห่อได้นะ
ห่อไปเลยห่อไปเลยเล่นเลย
เจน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 พี่
ส่วนเลยใช่เพื่อน
กันเพื่อนห่อพร้อมกันเพื่อนห่อพร้อมกันเพื่อน
ไม่ห่อห่อไปเลยบอสตำรวจเยอะบอสยังไงมันต้องเอ่ออยู่แล้วเว้ย
บอสบอสเคสเพื่อนอยู่
เราต้องแลกอ่ะ
พี่เปา
คนคนช่วยเพื่อนก็ต้องช่วยคนคนคนอุ้มก็ต้องอุ้มอ่ะ
ไปใส่ของอยู่ใส่ของหน่อย
ไปห่อห่อให้กูดิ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 เฮ้ยใครที่ห่อจังอ่ะใครที่ห่อจังไอ้แพทที่ห่อจังอ่ะ
ถ้าให้ให้พวก
ไปดิแพทออกไปดิออกไปดิแพทออกไปดิแพทออกไปดิแพทแพทมึงไม่ออกไปแพทมึงห่อทำไมแพทมึงห่อคนเดียวทำไมไอ้แพท
ตัวกูเป็นไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงห่อคนเดียวทำไมวะ
ไม่เป็นไรบอลบอลมันห่อ
เพื่อนยังไม่ห่อเลย กูไม่มีถุงศพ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 
อันนี้ผมห่อให้ผมห่อให้พี่บอลผมห่อให้ผมห่อให้ผมห่อให้ห่อให้
ห่อมาห่อมา
ห่อเลยนะห่อเลยนะกูห่อเลยนะ
ห่อไปเลยห่อไปเลยห่อเลย
เอาห่อกูไปไหนวะ ห่อหน่อยพี่มีบ้าห่อเลยดิพี่ห่อหน่อย
ห่อดิห่อดิ ห่อไปเลย
กูปืนกู
หยิบเลยหยิบเลยบอลหยิบเลยหยิบไปเลย
เดี๋ยวเคสนี้
ฟ้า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 ไม่หลุดฟ้าพาได้เลย
เอ้ยไปส่งพาคนดิส่งพา
รถพี่ฟ้าอยู่พาในเมืองนะ
เอารถแล้วใช่ไหมที่รอดเมื่อกี้
พี่เปาอยู่ไหนพี่
ไอเจเจไหนเจ